ที่นี่เราออกแบบเป็นสไตล์ modern classic นะเห็นผนังทีวีนะครับเราออกแบบไว้นะครับ ตรงนี้เราออกแบบลูกค้าไว้ 6 ท่านนะครับสำหรับลูกค้านะครับ สามารถนั่งอ่านหนังสือได้ทั่วไปนะครับทนรอยขีดข่วนครับ ตรงนี้ก็จะมี border วิ่งนะครับ พื้นที่นี้เป็นส่วนของ Master Bedroom นะครับตรงนี้เราจะบุนวมไว้ด้วยนะครับโต๊ะเครื่องแป้งพยายามออกแบบเป็นสีขาว เพื่อไม่ให้เป็นการหลอกตาในการแต่งหน้านะครับครับ อันนี้ลูกค้าขี้เกียจเองนะ ผมว่าสวยมากเลยครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่ยนะครับจากบริษัท Motier Decorative จำกัดนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่โครงการมัณฑนาบางนาวงแหวนครับ ซึ่ง EP นี้ครับเป็น EP แรกนะครับที่เราจะนำเสนอผลงานให้ลูกค้าชมนะครับ เป็นงานการออกแบบตกแต่งภายในของบริษัทนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เราเข้ามาที่ตัวบ้านนะครับ ผมตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ เป็นโซน living นะครับผม living zone นะ ข้างๆนะครับจะเป็น pantry zone นะครับผมด้านหลังจะเป็น dining zone นะครับ สามโซนนี้ค่อนข้างเป็น open นะครับ รวมกันแล้วประมาณ 33 ตารางเมตร ซึ่ง 33 ตารางเมตรผมว่ามันใหญ่นะครับ พื้นที่ชั้นหนึ่งค่อนข้างโปร่งพอสมควรเลยนะครับผม มาที่ตัวแรกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เราออกแบบเป็นสไตล์ modern classic นะครับผม ซึ่งมีความหรูระดับหนึ่งนะครับ เห็นผนังทีวีนะครับ เราออกแบบไว้นะครับ อันนี้เราเน้นผนังทีวีเป็นหลักนะครับเฟอร์นิเจอร์ built-in จริงๆ มีแค่ตรงนี้นะครับที่บิวเข้าไปนะครับผม ผนังทีวีตกแต่งนะครับ เราจะมี detail ตรงนี้นะครับซ่อนไฟนะครับ ข้อดีนะครับคือสามารถตัดแสงเวลาลูกค้าดูทีวีตอนคืนได้นะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับผมมี detail ตรงนึงนะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับ อันนี้เป็น request ของทางลูกค้า อยากให้ซ่อนบานทางเข้าประตู 1 บานนะครับ ลูกค้าสังเกตครับผม ห้องนอนนี้จริงๆ โครงการออกแบบเป็นห้องนอนไว้นะครับ แต่ว่าลูกค้าใช้เป็นทางเป็นห้องทำงานเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ทั่วไปนะครับพอเวลาผมปิดประตูครับ เห็นไหมครับ การออกแบบจะเหมือนผนังตกแต่งทั่วไปเลยนะครับ ครับในโซนต่อไปนะครับ ในส่วนของนี้เป็นส่วนของ pantry นะครับ pantry นี้โครงการเขาจะแถมมาให้นะครับผม ส่วนของเรานะครับก็จะคือมีการออกแบบ ในส่วนของตู้ล่างนะครับ รวมถึงผนังตกแต่งทั้งหมดตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเราออกแบบเป็นผิว PVC membrane นะครับ ไม่ได้ออกแบบเป็นสีพ่นนะครับ ซึ่ง membrane ข้อดีอย่างคือมันทนรอยขีดข่วนครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยในการทำงาน built-in เนี่ยจะสีพ่นสีใช่ไหมครับ มันจะไม่ทนรอยขีดข่วน อันนี้เราพัฒนาใหม่เป็นผิว membrane แล้วนะครับ ลูกค้าเราการันตีได้เลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะครับผม ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวรวมถึงผ้าม่านนะครับ ในการออกแบบเราจะเป็น guideline ไว้ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถจัดหามาได้นะครับ เราเป็นเหมือนกับที่ปรึกษาให้กับทางลูกค้าทั้งหมดนะครับ รวมถึงสีทั้งหมด ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องสีนะครับ ว่าจะกลัวเกิน mood tone ที่ออกแบบไว้นะครับ เรามีดีไซเนอร์คอยให้คำปรึกษาตลอดทุกงานครับผม เดี๋ยวเข้ามาที่โซนทานข้าวครับ ตรงนี้เราออกแบบลูกค้าไว้ 6 ท่านนะครับผมคือด้านซ้ายด้านขวาฝั่งละ2แล้วก็หัวท้ายนะครับผมเพื่อไม่ให้มันอึดอัดมากเกินไปนะครับผมการจัดวาง prop นะครับ อันนี้เป็นลูกค้าจัดวางนะครับ ผมชอบมากเลยเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างมีศิลปะในการจัดวาง prop นะครับ อันนี้ถือว่าชื่นชมเลยครับตัวนี้ เข้ามาที่โซนนี้ครับคือโซน relax นะครับผมใช้คำว่าโซน relax ละกันนะครับ ก็จะเป็นโซนเหมือนกับว่ารับรองแขกเล็กๆเข้ามานะครับผมก็มีทั้งมุมจิบกาแฟนะครับ มุมนั่งอ่านหนังสือนะครับผมรวมถึง prop ต่างๆผู้ชมสังเกตนะครับว่าเราออกแบบเนี่ย เราจะมี border วิ่งตามห้องเลย ทั้งโซน เพื่อดึงดีไซน์ให้มันเหมือนกับ modern classic ให้มากที่สุดนะครับผมสังเกตว่าเขาจะมี border ตลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะมี border วิ่งนะครับ สวยงามครับผม ยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนต่อดีกว่าครับ ตามมาครับผม โอเคครับในส่วนของชั้น2นะครับ อันนี้เป็นส่วนของโถงนะครับ ลูกค้ามีการจัดวางคอนโซลไว้อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีการจัด prop ซึ่งค่อนข้างสวยและอันนี้ผมชอบนะครับ อันนี้ลูกค้า create เองนะผมว่าสวยมากเลยครับ ตรงนี้จะมีโซน relax ไว้นิดนึงนะครับ ก็เพื่อสำหรับลูกค้านะครับ สามารถนั่งอ่านหนังสือได้ทั่วไปนะครับ หรือนั่งจิบกาแฟตอนเช้านะ ตรงฝั่งนี้นะครับ เนื่องด้วยโจทย์ของลูกค้านะครับ ก็คือมีการเก็บของค่อนข้างเยอะ เรา built-in ตู้เก็บของรวมถึงตู้เสื้อผ้าไว้ให้ตรงนี้นะครับ จากพื้นถึงฝ้านะครับ สูงประมาณ2เมตร80ถึง2เมตร90 ค่อนข้างสูงนะครับ ยังไงเรา built-in ได้หมดนะครับทุกพื้นที่ว่าจะเปิดตู้ให้โชว์ให้ดูแต่ว่ายังไงลูกค้าเขาเก็บของไว้แล้ว ยังไงตรงนี้ผมขอแล้วกันนะครับ อาจจะเปิดตู้โชว์ข้างในไม่ได้นะครับผมการออกแบบนะครับก็จะเป็น membrane PVC เหมือนกันนะครับลายลูกฟักนะครับ เราสามารถขีดข่วนได้เลยใช้งานได้เลยครับ ไม่เกิดรอยแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปครับผม พื้นที่นี้เป็นส่วนของ Master Bedroom นะครับ พื้นที่การออกแบบนะครับ 20 ตารางเมตรนะครับผม เตียงนอนที่เราออกแบบนะครับ ก็เป็นเตียงนอน 6 ฟุตนะครับผม ก็อันนี้เป็นเตียงนอนของลูกค้าเลยนะฮะ ในส่วนของผนังตกแต่งด้วยนะครับอันนี้เราจะบุนวมไว้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เราจะมีการใส่ตัวคิ้วสแตนเลสไว้ด้วยนะครับ เพิ่มความ luxury เข้าไปนิดนึงนะครับผม แต่ไม่หวือหวามากนะครับ ให้มันกลมกลืนกับตัวดีไซน์ที่เราออกแบบไว้ครับผม ผนังเนี่ยเราออกแบบเต็มพื้นที่เลยนะครับผมตรงนี้ โอเคครับ ในส่วนของห้องแต่งตัวนะครับผมก็เราออกแบบเป็นตัวเฟอร์นิเจอร์ L shape นะครับ ตู้ตัวนี้เนี่ยเราจะสูงจากพื้นถึงฝ้าเลยจะไม่เก็บฝุ่นด้านบนนะครับผม หน้าบาร์เราออกแบบเป็นลูกฟักนะครับ ก็เป็นผิว PVC membrane เหมือนกันนะครับ มือจับเราออกแบบเป็นสีทองนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจุได้เยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวมาที่โต๊ะเครื่องแป้งครับ โต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยเราค่อนข้างมีพื้นที่ fix นะครับ เพราะว่าเราติดผนังตรงนี้เนาะ ตรงนี้ได้แค่ความตื้นเท่านี้นะครับ แล้วก็เรา decorate ตัวกระจกเนี่ย สูงชนฝ้าเลย แล้วก็มีตัวไฟสำหรับส่องแต่งหน้านะครับผม ประมาณนี้ครับห้องนี้ครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนอน2นะครับผม ห้องนอนนี้ค่อนข้างมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับผม เรา built-in ตู้นะครับ เสื้อผ้าเก็บเต็มเลยนะฮะ จากพื้นถึงฝ้าลูกค้าเห็นไหมครับ อันนี้ขออนุญาตไม่เปิดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายังไงข้างในเป็นฟังก์ชันตู้เสื้อผ้าทั่วไปอยู่แล้ว มีรางลิ้นชัก มีราวแขวนเสื้อทั่วไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูครับ ส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เราออกแบบไว้มีไฟอยู่ข้างบนด้วยนะครับ สามารถส่องแต่งหน้านะครับ การออกแบบนะครับโต๊ะเครื่องแป้งพยายามออกแบบเป็นสีขาว เพื่อไม่ให้เป็นการหลอกตาในการแต่งหน้านะครับผมประมาณนี้ครับ ทุกโต๊ะเครื่องแป้งเราจะทิ้งปลั๊กไว้ให้ชุดหนึ่งนะครับ ทุกลูกค้ามีหมดนะครับ ในโต๊ะเครื่องแป้งจะมีปลั๊กให้ชุดหนึ่งอยู่แล้วนะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวของวันนี้นะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจในงานออกแบบตกแต่งภายในนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจของทางออฟฟิศนะครับรวมถึง LINE แอดของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ